ครับมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อากาศหนาว สิบสี่ องศานะครับ รู้สึกหนาวมื้อนี้หนาวหลายนะครับแล้วก็ มานั่งออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้าๆโดยการ แทงใส่กระเจี๊ยบนะครับ ปลูกไว้ให้นะครับเนาะ แทงใส่กระเจี๊ยบ ก็คือเอาเมล็ดมันออกนะครับ หลังจากที่เราปลูกไว้ในให้บนดอยแล้ว นะครับเราก็ใส่เหล็กแหลมนะครับ จะให้ดีดี การห่มนะครับจะพอดี อันนี้จะหน่อยไปหน่อยนึงนะครับ แต่เราก็ สามารถแทงได้นะครับ แทงออกแทงออกแทงไส้มันออกนะครับ นะครับกระเจี๊ยบ เนี่ยครับ เอาเมล็ดมันใส่ตรงนี้นะครับ นะครับก็ มาเข่งหนึ่งครับ เข่งใหญ่กันนะครับเนาะ แทงเสร็จก็ใส่นี่นะครับ วิธีการแทงก็คือ เนี่ยครับใส่จี้ตูดมันเลยนะครับ จี้ตูดมัน ดันออกไปนะครับ เม็ดมันก็จะออกปุ๊บ วันนี้รู้สึกว่าอากาศหนาวหลายนะครับ สิบสี่ องศาก็หนาวกว่าทุกครั้ง เดือนนี้ รู้สึกว่า นี่วันนี้นะครับ หนาวแห้งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพ ด้วยนะครับ ไปสิมาซอยกะมาซอยได้ครับเด้อ แทงไส้กระเจี๊ยบ ครับ หลังจากที่ แทงแล้วนะครับเราก็จะเอาไปตากนะครับเนาะ ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้ต้ม นะครับ เมล็ดที่มันแห้งแล้วนะครับเราก็จะเอาไปตากไว้ หลังจากนั้นเมล็ดมันก็สิหลุดออกมานะครับนี่ครับ แล้วก็เสียบไปไว้ปลูกต่อไปนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้อากาศหนาวๆก็รักษาสุขภาพทุกคนนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ